สวัสดีจ้าพาเลาะด้วยจ้าพาเลาะ พาเลาะชมวิวชมหิมะ จะไปเที่ยวนำน้องน้องสาว <laughs> น้องสาวคนเก่งขับรถเองพูดน้อยๆอ่ะ <laughs> โอ้เป็นตาเสียวจังเนาะ รถ รถข้างๆเนี่ย <laughs> มีสิทธิ์เข้าทางร่วม
บ่เก่งหรอกแต่ว่าก็
พอไปได้
ไปได้
เออก็ <laughs> นับว่าเก่งนั่นแหละ
เก่งบ่เก่งดอกจ้ะ
นับว่าดีอยู่นับว่า
โอ้ยบ่เก่งดอกโน่นน่ะไปกับว่าหนูเก่งหนูก็บ่เก่งดอก
เก่งพอตัวนั่นล่ะ <laughs> จะปล่อยคลิปยาวอ๋อนี่อันนี้ต้องผ่านด่าน
อืม
รถส่วนตัวรถสี่ล้อ12 คน รถไม่อย่าง20 คนนั่นน่ะ รถใหญ่แบบนี้
อ่านบ่ทัน ผู้ขับอ่านบ่ทันเด้อค่ะเด้อ
<laughs> อ่านบ่ทันด้วยค่ะ <laughs> ทางไปออสโลพุ่นละทางเนี้ย แออัดเต้น ประสาน รถอุโมงค์น้อยๆ หิมะขาวเต็มไปหมดเลย วันนี้อุณหภูมิ-7 7 องศา
อืม
ดีขึ้นหน่อย คันหน้าวิ่ง110คันของเราก็วิ่ง110เนาะ
อืม แซงคันเดี๋ยวนี้ก็เด้อผ่านว่าสิแล่นขึ้นเตาอยู่นี่ดูทันใจดู
เออ เซ็
เออเดี๋ยวแซงได้บาดนี่
พูดน้อยๆขับรถเก่งนี่เดี๋ยวมาเอาเก่งแบบไหนเก่งนี่
แซง10 ล้อกัน เออ เอาเด่นนี่ บาดนี้เออเอา10 ล้ออยู่ข้างหลังพุ่นบาด เออสาอะไรใจบ่ทันใจ เขาให้แล่นร้อยมันก็แล่นแค่นั้นเนาะเออ
เออที่
จ้ะ
รถใหญ่
รถใหญ่มันไปบ่ไวกว่านั้นมันแล่นร้อยก็จริงแต่มันบ่ร้อยคือเฮาไง
โอเค
เราต้องแล่นร้อยมาแล่นตามจราจร เอาบ่ไปดอกสั่นตรงนี้สั่นไปอยู่ตรงนี้เขาบอกเขาบ่ไปเขาต้องไปสั่นไปอยู่ตรงทบหน้าพี่เออ
โอเคอ๋อมันมีรถแมนนะ
จ้า จ้ามันจะเป็นตรงนั้นจ้าเขาจะไปสนามบิน
ทางคุณ ตรงไปเลย
จ้า เขาต้องตรงไปตรงบรรยายเขาพอ
เออเออ
เออ
ต้องเข้าทางนั้นไปพากันไปเอาพาสปอร์ตกัน
จ้าไป
น้องเขาทำพาสปอร์ตนอร์เวย์ไว้ อืม
เนี่ยตรงนี้สั่นไปอยู่ตรงนี้เขาบ่ไปเขาจะไปอีกตรงทบตรงมันจะเป็นรูปเครื่องบินนะ
เออ ไปอีกเส้นทางนึง
เอาสีสั้นเต็นเดียวกันนี่แหละแต่มันบ่เดียวตรงนี้
ไปเลี้ยว ผ่าน เข้าในเมืองสกล
บ่ได้เขาในเมืองพี่ตรงนี้
มันอยู่ บ่เข้า
บ่ได้เขาเส้นนี้มันจะเขาในเมือง
ในเมือง สิโลเข้า
เออ
สิโลเข้าไปตรงไปทางสนามบินพุ้น
เส้นนอก จะไปเส้นสนามบิน
ตอนนี้เขาย้ายมาแล้วย้ายมาจาก
สโตเกะ
จังหวัดพุ่นแล้ว
จะสโตเกะ
เออย้ายมาจากสต็อกเกแล้วมา อำเภอใกล้ๆบ้านนี่
ขับรถแค่30นาที30นาทีนะมั้งเนาะ
เออขับรถประมาณ30 นาทีเนาะ
ประมาณ 30 นาทีแล้วคิดว่า10หรือว่า20นาที
ซีแมนนี่เหรอวะ
เอามานี่ก็ตั้งแต่13นาทีตอนตัวเนี่ย
บ่ไกล เออเออแมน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 โอ้
<laughs> วันนี้ว่าขับรถเร็วอยู่ด้วยเนี่ยเออ
โห ขับรถเลย
เออ
เก่งเก่งเก่ง นั่นน่ะ
เพิ่งได้13นาทีเองเขาสิฮอดแล้วบ่เนี่ย
เออแมนนะ
แล้วเขามาทางด่วนไงพี่เขาไปเส้นทางเก่าเอาเส้นทางด่วนเออัตตันแล้วเขาขับรถทางด่วน
บ่หันโดน มาทางด่วนต้องได้ผ่านด่านผ่านด่านส่งจุดวัดนั้นเออนั่นนั่นนั่น
เพราะว่าขับรอย อันนี้เนี่ยมันต้องเสียค่าเดี๋ยวเสียค่ารถ
อันนี้ อันนี้ก็ด่านอีกไหมเนี่ย
เออ รถเสือ4ล้อนะ 9บาทแล้วก็รถ
อ๋อรถสี่ล้อ 9 บาท
10 ล้อ 14เออ
โอเคอ๋อลดลงมาหน่อยนึง
เออ 14 บาทประมาณโครนหนึ่งเออโครนเออ
ด้าน ด้านด้าน ด้านแรกคันแพงแพงกว่าหน่อยนึง
จ้า ลงมาบาทมันค่าเป็นโครน
สองด้านแล้วไปกลับก็เป็นสี่ด้านแล้วเนาะ
ว่าเป็นโครนลงมาบาท
<laughs> โค้ดโค้ดโค้ดเงินคนนอร์เวย์ด้วยจ้า
จ้า เออ
<laughs> เงินคนนอร์เวย์
เออ ไปกลับนี่กาจะเท่าไรได้นี่มันก็จะเป็นเรา
ไปกลับเท่าไหร่นะ
จ้า
หลายบาทอยู่เนาะ
หลายบาทเลยเนาะมันมีรถมันกันอย่างสิเมืองเรา
<laughs> อืม
เขาคิดเป็นกิโลคิดเป็นช่วง นี่เขาจะเขาตรงนี้เห็นว่ารูปเครื่องบินเนี่ยเออเนี่ย
โอเคเอาครับวันนี้เข้าไปสนามบิน
เนี่ยเขาเนี่ย เออนี่ลูกศรเนี่ยทบเนี่ยเออ
สนามบิน อำเภอครับของอำเภอนี่อำเภอใกล้บ้าน
เออสนามบินเนี่ยเออ เขาสิเรียกเขาตรงนี้ที่แบบเขาขับมาแค่14นาทีเอง
โอ้แมนนะโอ
จ้ะเขาออกมา10 โมงไง้พี่เออ
โอ้เออเออเออ
อืม
แมนนะ
นี่เลี้ยวเขาเล่นนี่
เดี๋ยวเขานี่ เลี้ยวซ้าย เขาเลนซ้ายชิดซ้ายไปก่อน
เล่นซ้ายยังเล่นขวาตัวนี้
เลนขวาเลนขวาแล้วบอกผิดบอกผิด
เออ เอาเล่นขวา
<laughs> เขาเลนขวา
จ้ะ
ชิดขวาไปก่อน
อืม ขันข้างซ้ายก็คือแซงเมืองนอกอะแซง
เออบางนอกมันขับรถคนละหารกับบ้านเราเนาะ
แซงไปทางด่วนจ้ะ มันแล้วมันคนละเลนจ้ะ
มิกโดนัท
เอา เออเพราะว่า พวงมาลัยก็อยู่ข้างซ้าย อันนี้สิเป็นทางเส้นสนามบินเนี่ยเห็นบ่ป้ายน่ะเออเอาต้องไปเส้นนี้
อืม
ครั้งแรกได้ที่หนูขับสิไปเส้นสนามบินเนี่ย
โอเคอ๋อ
จ้ะหนูมาแต่เคยมาแต่นี่แต่ว่าสนามบินหนูบ่เคยไปจ้ะ
เคยมา แต่บุติกกันที
จ้ะแต่ว่ามือมาแต่แฟนหนูพามาไงเราขับพามาแต่หนูมาเองมื้อนี้ มาลองเองลองผิดลองถูกเอง
อืม ปลานี่เคยมาเก็บเห็ดอยู่นะ
บอก
ตั้งแต่มาเที่ยวกัน <laughs> มาเที่ยวแล้วก็แวะเบิ่งเห็ด
โอ้ มาเด่นอยู่แถวนี้ติ
อืม
เราก็ต้องไปเส้นตรงบาดนี้เออ
เส้นตรงอ๋อเพราะว่าแยกนี่มัน
จ้ะ มันจะมีป้ายว่าไปตามป้ายบอกนะบาดนี้
เส้น ลักษณะบินอยู่แด
สนามบินก็ไปเส้นตรงนี่ล่ะนี่เขาจะไปเส้นตรงนี่ล่ะนี่ต้องไปเส้นตรงที่เขาบอกเขานี่ล่ะ
โอเค โอเค ทางพ้นก็จะไปทางจังหวัดพุทธจังหวัดทางนั้น
จ้ะ ทั้งนั้นก็ไปทั้งประเทศอันเทนสบา
เออไปจังหวัด
อ๋อเส้นเนี่ยเทนสบาเทนสบาเส้นเก่าไงพี่ว่าต้องเขาอีอัตตันนะจ้ะ
เออเออแมนนะคือเทียบประทัดนั่งรถเมล์ไปอ่ะ
จ้ะ เส้นเนี่ย
แมนละ
เพราะว่าหนูพามาหนูมาทางด่วนไงอันนี้เขาก็ต้องไปตามป้ายเห็นบ่น่ะเออเขาต้องอ่านตามป้ายไปกันน้ำมานี่เออ
เออโอเค เออเข้าสนามบิน
จ้ะไปปากตามป้ายเลยบัด
ตรงนี้เคยได้มาเฮ็ดงานความสะอาดอยู่ตั้งแต่สมัยพูน
เหรอ
อืม มาบดโดดมาโดด มานำเขา
อืม
มาช่วยเขา
หนูเคยมาสนามบินอยู่แต่หนูก็บ่เคยขับรถเองจักเทื่อเด้
โอ้
ครั้งแรกที่หนูซื้อมาเนี่ยมาขับมาเนี่ย
อืม เออเพราะว่า
เออ เออครั้งแรกเลยหนูขับมาเองนี่
เออเออ
หนูมาแต่แถวทุนตรงนั้นหนูเคยมาแต่ตรงนี้แถวนี้บ่เคยขับเองมาจักเทื่อ ที่มาหลายเนาะพี่เนาะ
เออหิมะหลายจากคนนะ
ทางกระลื่นพร้อมเด้นี่ต้องระวัง
เออ
ซอยนี่
อุณหภูมิมันลบลงอีกไม่แล้วดิเมื่อวานนี้
ก็ใครแน่ก็โรยเกลือพี่ก็โรยเกลือพร้อมเด้
อุณหภูมิ-2เดี๋ยวมื้อนี้ -7
นี่-7 จ้ะ-7 -6ลงมานี่6แล้วเนี่ยรถหนูเนี่ยตอนเดี๋ยวนี้อยู่นี่ 6เออ
อืมโอเคอ๋อลดลงมาหน่อยนึง
จ้ะแล้วแต่หมองสถานที่มันนะพี่สถาน บางหมองก็หนาวบางหมองก็ร้อน
อืมอืม
แล้วแต่
ทุ่งหิมะ <laughs> เดี๋ยวพาพี่น้อง หันมาเบิ่งทางนี้ก่อน มื้อนี้
แสงแดดงาม
มื้อนี้แสงแดด
อืม
วันนี้มีแสงแดด เห็นแสงแดดครับอบอุ่นละคนเมืองนอก <laughs> คนเมืองหนาว <laughs> ตื่นเต้นอบอุ่น
ตื่นเต้นติ
เห็นแสงแดดก็รู้สึกอบอุ่นแต่ว่าความหนาวมันก็ต้อง ลดลงมาหน่อยนึง อืม
ใกล้จะฮอดเลยเข้ามาเนี่ยก็17 นาทีก็สิ20 นาทีเองดอกพี่
อ่ะแล้วถ้ามารถเมล์นี่มันต้อง
รถมาแล้วเมย์ต้องมันต้องนานกว่านั้นนะ
มันต้องย่างมาแต่
อันนี้เขาว่าเห็นเขาว่ารถเมล์มันจอดด้วยนะจอดตรงจ้าพี่นั่งรถเมล์มามันจะจอดตรงสถานป่าจันโอทีสตอชูนั่นเลยเขาว่ามันง่ายก้ว่าไปสต็อกเก
เขาสิแวะมาบ่ละเนี่ย โอเค โอ อ๋อเขาก็สิวิ่งเข้ามาทางนี้คือเก่าแล้วเนาะเพราะว่าแต่ก่อนเขาก็แวะลงพุ่นอยู่สตกแกก็แวะลงก็ย่างเข้าไป
จ้า จ้าเขาว่าสต็อกเกน่ะรถเมล์บ่ผ่านเขาต้องย่างเข้าไปลึก
โอเคอ๋อ
จ้าแต่นี่มันอยู่ปากซอยเลยนะอยู่ปากรถปากทางเลยไง
จากบ้านเฮานะ
เออ
ที่
อืม
ย้ายมาใกล้บ้าน
เนี่ยรถเมล์นี่เขาจะมา
อ๋อรถเมล์ อ่า
แต่ว่าหนูว่ามาเราขึ้นเครื่องอยู่นี่คันไปลงอัมสเตอร์ดัมแล้วมันไปทางขานานไปมันไปตอนเมื่อเดี๋ยวบ่เท่าใดตอนกลับมาถาเบิดมือพี่
แม่นนะ ไปต่อเครื่องนะมันสนามบินน้อยนะมันต้องไปต่อ
อืม บ่ตอนมาเนี่ยที่พี่มันอยู่เบิดมือ
พูดละ นี่สนามบินนะ
นี่เดี๋ยวนี้ต้องเขาสิไปเอารับพาสปอร์ต politistasjon เออเออนี่ยังว่าเออเอออยู่เนี่ยเออเออเออเนี่ย
โอเคอ๋ออยู่ใกล้ๆอยู่ติดกับสนามบินนี่เองไม่ได้อะ
มันก็อยู่ที่สนามบินนะบ่นี่เขาสิเป็นเขานี่ดาวนี่ พี่นักรถเมล์มาเขาก็ลงนี่เขาให้ลงตรงเนี้ยแม่นบ่มันก็เป็นติดป้ายรถเมล์เลย
อ่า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 
อืม
ฮอดแล้วจ้า
อืมเนี่ยเดี๋ยวสถานนี่มานั่งขับรถมาแค่18
บน
นาทีเอง
บนเฮดพาสปอร์ตนะ
อืม เนี่ย ของเฮ็ดพาสปอร์ตของนอร์เวย์ของพวกเฮ็ดอัน ทุกอย่างเดี๋ยวนี้เนี่ย
เออเฮ็ดทุกอย่างเฮ็ดบัตรประชาชนเฮ็ด
เฮ็ดทุกอย่างเดี๋ยวไปหาหมองจอดก่อน
หยังของนอร์เวย์นะ อ่ะ เดี๋ยว ก็สิผิดกฎเพิ่นบ่ก็เท่านี้สก่อนเด้อจ้า ขอบคุณทุกการรับชมด้วยค่ะแม่น้อยนอร์เวย์นะคะ สวัสดีค่ะ